วิธีหาปลาของ ชาวบ้านอยู่กันอย่างพอเพียงนะคะ
เดี๋ยวยิงน้ำท่าข้ามหัว
นี่ นี่คือบ่อปลาบ่อปลาที่บ้านแต่ว่า
นี่นี่คือตัวช่วยนะคะ
มัน มันแห้งนะมันแห้ง อุ้ยมีมะม่วงด้วยอุ้ยเสียดายว่ะมะม่วง
เอาแกนคุยมันกะให้มันมาก่อน
No.
<laughs> ดูตา
ตาดึงหมาลง
เอาการ หาปลามาอาบน้ำให้หมาซะแล้ว
หนูรู้ตูดด้วยสิคะ
มีป่าวัมเปาะ
ดูอย่างนี้ไม่เห็นมีเลย
ฮะเปาะ มีป่าวอ่ะ
นี่กา คนได้ตรงเต้นมาพอปล่อยนี่
ฮะ
ได้ตรงเต้นแล้ว ได้วันสองสามกิโล
นี่คือบ่อปลาหลังบ้านนะคะ
ตอนนั้น
นู่นอีกบ่อหนึ่งนู่นอีกบ่ออีกบ่อหนึ่ง
ตอนนั้นเห็นหมาไม่อยากลงตามาดึงขามันลงเลย
ไป สองนั่งนอนนิ่มเชี่ยวเนาะ
พอแล้ว
<laughs> แล้วมันก็สะบัดใส่
หมีบอกว่าทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
ทำไมท่านของท่านได้
หนีล่ะไม่อยากลงอีกต่อไปแล้ว โหแม่มันที่ขา ไม่อยากจะรู้ว่าตาก็สัก หนูลงมาเล่นได้หรือเปล่า
น้ำสกปรกเลือดยังไงลูก เอาเลยนะคะ เริ่มการหว่านแหนะคะ พอปุ่นออกมารูปวับเปาะ
ไม่เป็นไรน้อยมันน้อยอยู่ คนที่มุมนี้มันไปมุมปุ่นแล้ว
ตากินเหรอ
หมีอย่ามาสะบัดตรงนี้นะ
เอออย่าแม้แต่จะคิด
กูถีบมึงลงน้ำเลยนะหมี
<laughs> อย่าแม้แต่จะคิด นู่นนี่
ก็ต้องห่มนี่นี่ ห้อนดิ
เดี๋ยวปอปลาออกให้หน่อย
นั่นนั่น
ต้องรอมันออกกันแต่ถึงจะ จงไปป่อ แล้วมันดับปิ้งจี้มันจะ มันจะ
แล้วรออย่างนี้มันจะมาไหมเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
ว้าว
จะกินอีกเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีไหมมีไหมมีไหม เพิ่งตีมันว่าอัน ขี้ข้านลงแต่
มีตู้เย็นมีกระป๋า ที่แห่มีเป้าอยู่บนว่าบ้านให้จักเอา
กระปากกอซดไฟลัน
หลวงตามาตะคริวเป็นตะคริวแล้วขึ้นบนดิน ไม่ใช่ตกมานี่ไม่ได้ปลาเลยสักตัว เฮ้ยใช่นะ
เออ
จำได้ว่า
ลูก
ไม่มี
ไงนะ
ลูกสาวอยากกินอะไรนะแกง
ไม่มี
ต้มอะไรนะปลาปลาดุกอะ
ปลาดุกแกงใส่อะไรนะยอด ยอดยอดมันแก้วอะไรก็ไม่ได้
มันมันอยากกินน้อย
ไม่มันเลือดนะแต่เอาเจ้าที่ใส่เลย
พ่อก็อุตส่าห์มาหว่านแหให้นะคะหาปลาค่ะเอาไปแกงเย็นนี้
ไล่ไปสิ ขวางทาง
อะไรคะหมายถึงหนูเหรอ
ไล่ไล่ไปเอา
ป้าก็พ่อป้าก็
ใส่
นะไหนเมื่อกี้ยังไม่เห็นอยากลงเลย
ลงมาเลยหมี